ได้ยัง เฮ้ยอย่าหยุดนะ เนี่ยเวลามันหนีนกอ่ะมันไม่น่าจะเอ็นมากหรอกมั้ง
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านนะครับอ่ะคลิปนี้มาดู การรีวิวที่ขอกันเข้ามานะครับ ว่าอยากจะดู ว่าการประกอบ อ่า หัวส้าวแพะพารวยนะครับ กับ เพนียดเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือใช้วิธีการเจาะนะครับ เจาะสกรูสองตัวนะครับ อันนี้เป็นแกนที่ติดกับตัวเพนียดนะครับ หรือว่าใครที่ จะใส่สลักก็ใส่ได้นะครับ สลักตรงนี้แต่ว่าผมเอาสะดวก ก็คือไม่เจาะเพนียดนะครับ เจาะอ่าไม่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 เจาะใส่สลักนะครับ เจาะใส่สกรูได้เลย แล้วก็ใส่กับประกอบกับหัวส้าวนะฮะตัวหัวส้าวเราก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะที่ประกอบไปให้ลูกค้า อันนี้คือตัวที่จะส่งให้จริงนะครับ มี เอฟ ซี ขอเข้ามานะครับ อยากจะดูว่าสิบเมตรได้สูงแค่ไหนได้ การรีวิวจริงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เด็กนิดนึงนะครับ นี้ทำคนเดียว